ลูกค้าเนี่ยโทรศัพท์มาด้วยความดีใจนะก็มาเล่าก่อน คุณป้านี่อายุ เจ็ดสิบห้า ดูแลสามีที่อายุ แปดสิบ ซึ่งเป็นผู้ป่วยโรคไตระยะจะสี่บ้างห้าบ้างคาบเกี่ยวอยู่ที่ GFR สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิบสี่ บ้าง สิบหก สิบเจ็ด แล้วก็จะวนอย่างนี้นะคะ คุณป้าเนี่ยก็ปรึกษาบีตั้งแต่พฤษภาปี สองศูนย์สองศูนย์ สามปีกว่าที่ดูแลกันมานะ เรื่องของเรื่องคือเขาอยู่กันสองคน คราวนี้เนี่ยคุณลุงเนี่ยก็มีโรคประจำตัวทั้งเบาหวานความดันหัวใจอะไรครบถ้วน คือไม่อยากให้ฟอกไต เพราะว่าถ้าเกิดฟอกไตเนี่ยการที่พากันไปโรงพยาบาลนี่มันลำบากชีวิตมากๆเลยอย่างเงี้ยคุณป้าเขาก็เลยไม่อยากนะเขาก็เลยมาปรึกษาว่าทำยังไงบีก็เริ่มต้นตั้งแต่เมื่อ สามสี่ ปีที่แล้วก็เรื่องว่าเออคุมอาหารทำอาหารให้ทานอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็บอกว่าเขาอายุเยอะแล้วเขาแก่แล้วเขาจะมาทำอาหารทุกมื้อเขาก็ไม่ไหว เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยต้องสั่งอาหารข้างนอกมาบ้าง แล้วก็นานๆก็ออกไปซื้อมาตุนแล้วก็ทำบ้างนิดหน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาก็กินเจลสม่ำเสมอมาเรื่อยนะจนกระทั่งเนี่ยปีใหม่เนี่ยล่าสุดเนี่ยเขาก็โทรมาบอกว่าคุณบี ดีใจมากเลยล่าสุดเนี่ยขึ้นมาสิบเก้าแล้ว อี จี เอฟ อาร์ ขึ้นมาเป็นสิบเก้าแล้วคือคือก่อนหน้านั้นสามปีที่ผ่านมานะสามปีกว่าๆมันก็จะอยู่ที่ประมาณเนี่ยสิบสี่
อืม
สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดจะวนๆอยู่แถวๆเนี้ยจนนะแล้วครั้งนี้เป็นสิบเก้าที่แบบสูงสุดเท่าที่จะทำขึ้นมาได้อย่างเงี้ยคุณป้าเขาก็เลยดีใจเขาก็บอกว่าเขาก็ทานไอ้นี้สม่ำเสมอเขาก็เชื่อมั่นนะเขาว่าเขาว่ามันก็น่าจะเป็นตัวนี้แหละเขาก็เลยบอกว่าเออเขาจะให้คุณลุงทานอย่างเดียวเพื่อที่จะได้ไม่ต้องไปฟอกไตแล้วก็ไม่ลำบากเขาที่จะต้องพาไปโรงพยาบาลอย่างเงี้ยทุกวันนี้ก็แค่พาไปตามนัดเดือนสองเดือนครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ดูแลกันแบบเนี้ยดูแลกันมาสี่ปีแล้วดีใจตรงที่เออคุณป้าก็โทรมาเสียงใสเนี่ยเออแล้วก็โทรมาขอบคุณว่าเออดูแลกันมายาวนานคุณลุงขึ้นมาถึงแบบไตฟื้นขึ้นมาถึงสิบเก้าแล้วหมอบอกเออรักษาตามอาการไปเออไม่ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรเงี้ยไม่ต้องฟอกแล้วแล้วก็คนแก่เนาะรักษาตามอาการอะไรไปอย่างเงี้ยจ้ะ
อา ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ